สวัสดีครับกล่าวผม SirISax กับแคเตอร์จะมา cast เกม ROV นะครับผมมากับตำแหน่งเก่าตำแหน่งเดิมตำแหน่งประจำอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือ support นั่นเองนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ คนดูน้อยมากเลยนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันมาที่หน้า draft ตัวกันเลยครับดูเหมือนว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านจะชอบนะ draft ตัวแบนเป็นโบบารอนมาจ้าแล้วก็แก๊กนะโบบารอนผมว่าซีซั่นนี้ไม่ค่อยน่าแบนสักเท่าไหร่นะฝั่งนั้นแบนเป็นบิลโลแบนเป็นมูราดแล้วก็ไฮโน่ครับเป็นตัวละครใหม่นะก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวไฮโน่ผมลองเล่นแล้วอัดอัดคลิปมาให้ไม่ได้จริงๆต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ล่วงหน้าเลยครับอันนี้ผมว่าจะมาทดสอบ max ซะหน่อยครับ max skin ใหม่แต่ผมคิดว่าเออ หรือว่าอเลน roam ดีวะอเลน roam ผมก็ทำมาเยอะแล้วด้วยสิ เล่นเป็นทาชิ roam แล้วกันนะครับตอนนั้นผมอัดนะครับแต่มันผิดพลาดเล็กน้อยครับก็เลยลบคลิปนั้นทิ้งไปเลยครับอ่าคลิปนี้บอกเลยไม่มีผิดพลาดนะครับอ่า ฝั่งเราเลือกเป็นวีร่านะครับฝั่งนั้นเป็นเทลแล้วก็อาริเตอร์โอ้โหกูจบแล้วหามเงยเล่นยากแน่นอนนะท่านผู้ชมเกมนี้มีบีแจนนะบีแจนก็ทาชิชนได้สบายๆครับน่าจะแพ้แค่อาริเตอร์ตัวเดียวนะเฮ้ยเอาสจวตมาสจวตเจอเทลครับง่ายง่ายๆนะผมแต่ถ้ายิงไม่ถึงก็น่าจะไม่รอดนะเพราะเทลระยะไกลกว่านะ อ่ะต่อไปก็รอรอดาป่าตัวท้ายครับส่วน offlane ผมเป็นเออร์เรลนะเออร์เรลก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่มีต้าแล้วแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ฝั่งนั้นเป็นบัตเตอร์ไฟนะแล้วก็นาทาเลียหรือเปล่าครับ อ่ามาลุ้นกันนะว่า mage เขาเป็นตัวอะไร เป็น เป็นอาดูอินนะผมไม่ใช่ mage นะถ้าเอา mage มาผมว่านาทาเลีย support มันมันเออเกินนะอาดูอินเกมนี้บอกเลยว่าค่อนข้างจะลำบากครับแต่แต่มันก็ชนะหลายตัวนะชนะวีล่า ชนะวีล่าชน ชนเออร์รอได้แล้วก็พอรับ damage ผมได้นิดหน่อยครับ แล้วเอาม้ามาแล้วเอาม้ามาป่าเฮ้ยกูจะบ้าม้าป่ามันแพ้ลิเตอร์นะแล้วถ้าโดนจับก็เจ๊งเลยครับงั้นก็งั้นก็ขออนุญาตตัดภาพเข้าไปสู่ในเกมกันเลยอ่ะจะจะได้ดูกันว่าเกมนี้จะมันขนาดไหนโอเคครับผมก็เข้ามาในเกมครับก็ห่างหายกันไม่นานนะครับสี่ห้าหกเจ็ดวันเลยนะครับอ่าก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆครับแล้วก็ช่วงที่ผมหายไปสิบสี่วันคนดูก็หายไปพอสมควรนะวันนี้เช็คว่าคลิปอัดหรือยังนะครับอ่าก็ผมก็พยายามอัดคลิปว่ามันออกมาไม่คุณภาพครับอ่าคลิปมันอาจจะมีอาการกระตุกเล็กๆน้อยๆครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะคลิปอาจจะคุณภาพ drop ไปครับเนื่องจากโทรศัพท์ผมกระจอกบรมกากครับอ่าประมาณนี้นะอ่าสำหรับท่านผู้ชมคนไหนอยากสนับสนุนงบเดี๋ยวผมจะทำให้ donate อย่างแน่นอนนะโอ้โหแค่นี้ก็กระตุกแล้วเหรอมาดิเก็บสี่ทิศง่ายๆครับผมมามาดิ ใครใครแนะนำตัวนี้แนะนำได้นะสำหรับผมผมไม่ค่อยเล่นผมเล่นอ่าก็ฝึกมาพอสมควรนะพอเล่นได้ฮะเดี๋ยวอาดูอินพลังแฝงไอ ตีตีสามครั้งแล้วระเบิดระเบิด damage ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเป็นพลังแฝงที่ค่อนข้างรุนแรง อันนี้ผมก็ไปช่วยสจวตนะครับสจวตชนกับเทลเฮ้ยให้ให้เดาครับว่าใครจะชนะนะครับจังหวะนี้สจวตจะตายครับผมมาปุ๊บ execute ครับถ้าถ้าผมมาไม่ทันสจวตน่าจะตายอย่างแน่นอนนะครับ ป้อมปืน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือศูนย์ที่เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ กูเป็นคนจัดการนะโอ้โหเล่นได้เรื้อนจริงๆนะผมแต่แต่มันเป็นการช่วยชีวิตเพื่อนนะทาชิ execute เป็นเป็นทางเลือกที่ดีนะครับสามารถเอาวีคมาเล่นได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเป็นมือใหม่นะอ่าผมก็เล่นฝึกเล่นมาพอสมควรนะ ก็เลยเล่นเป็น execute แล้วกันนะมันน่าจะดีกว่านะถ้าถ้าเล่นวีคคือมันจะแบบขาดขาดหลายๆอย่างครับเฮ้ยบัตเตอร์ไฟฟาร์มฟาร์มจบไวยังวะ บัตเตอร์ไฟมามาจังหวะนี้น่าจะจบบนนะครับน่าจะเอามังกรนะครับอันนี้ก็พิมพ์บอกข้อมูลไปครับมีอาการกระตุกเล็กน้อยอีกแล้วครับกระตุกบรมปิงครับอ่าจับไปดีอันนี้ก็ช่วยช่วยสจวตเคลียร์คีครับรอรอเวลสี่ครับทาชิถ้าถ้าเวลสี่ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมอ่าบัตเตอร์ไฟก็โผล่กลางนะ ส่วนส่วนเทลก็แหลมมามาดิสจวตสจวตโดนไปนิดเดียวเองครับ ทาชิก็ชนสบายครับอาดูอิน ถึงแม้อาดูอินมันจะรับ damage ได้โหดโหดมากๆก็คือนะครับ อ่าใครอยากให้ผมเล่นอาดูอินก็คอมเมนต์ได้นะ อ่าผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วเหมือนกันนะเล่นมาเกือบห้าสิบ อี พี ครับคนดูแม่งหายเกลี้ยงเลยครับ เฮ้ยผมละเหนื่อยใจครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อต่อไปนะครับผมอ่าอาดูอินมาแล้วเอ้ยมาดิจังหวะนี้จังหวะนี้โดดเข้าไปครับแล้วแล้วผมกัก skill หนึ่งไว้ทำไมครับกูทำไปทำขี้อะไรว่าเมื่อกี้ถ้าผมปาด skill หนึ่งไปก็น่าจะได้นะ ค่อนข้างน่าเสียดายเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ม้ามาเก็บงานนะเก็บงานค่อนข้างจะสวยครับทำให้การตายของผมไม่สูญเปล่านะแถมแถมรับจับอเลเตอร์ให้ด้วยครับทำให้ม้าได้ได้เล่นง่ายนะแต่ถ้าม้าโดนอเลเตอร์จับคือเจ๊งครับผมเคยเอาม้าไปป่ามาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทดลองมาหลายรอบแล้วแต่อัดมาให้ท่านผู้ชมไม่ได้สักทีครับเนื่องจากสภาพโทรศัพท์ผมจะพังมารอมารอครับอ่าแล้วก็สภาพผมก็กำลังจะตายมารอมารออันนี้จังหวะนี้เอ่อบัตเตอร์ไฟไล่สจวตมาครับเอ้ยมาดิปึ๊บมาเก็บสองทิศแล้วนะนี่ผมพยายามจะเก็บทิศที่สี่นะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผมตายพลาดนะ และแล้วผมก็โดน stun นะตายเรียบร้อยครับแทนที่ผมจะรอ ulti อีกนะครับ อ่าอันนี้ผมอีโก้เยอะไปหน่อยนะก็ไม่ได้ถนัดตัวนี้สักเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมที่เล่นเป็นควยเอ้ย เข้าไปหาแม่มึงเหรอโอ้โหดูคอมเมนต์ด่ากระจุยกระจายขอร้องครับด่าผมมาหน่อยครับจะเออมันมันจะได้ขึ้นคอมเมนต์นะเอ้ยผมเหนื่อยใจครับไม่มีคนดู ทำไปก็ไม่มีใครเห็นนะอ่าแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ยังมีกำลังใจทำต่อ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 ไปนะอ่าพอยังมีท่านผู้ชมส่วนหนึ่งคอยสนับสนุนผมอยู่ดีนะโอ้โหนี่นี่นี่เห็นไหมครับม้าโดนล็อกก็เละครับแต่ไม่ตายนะครับเนื่องจากผมมาช่วยเหลือทันนะแล้วอเลเตอร์ตายไปครับแล้วก็เล่นเป็น อ่าอะไรวะเล่นเป็นเปิดตาแล้วกันนะทาชิเล่นเปิดตาน่าจะดีที่สุดนะสามารถเอาฮิวมาได้ครับแล้วแต่สถานการณ์นะถ้าผมเอาฮิวมาเมื่อกี้สจวตน่าจะรอดครับอันนี้ผมพยายามจะแลกป้อมนะ อันนี้มาเก็บงานได้สวยครับแต่น่าจะตายไปด้วยนะแต่แต่ได้ป้อมมาค่อนข้างจะคุ้มครับ เฮ้ยมาดิอาดูอินเก่งขนาดไหนกันเชียววะโอเคครับ skill สองสไลด์หนีออกมาอ่า item นี้ผมจะไม่ออกตามนี้นะครับผมผมจะออกตามสถานการณ์นะ อ่าอันนี้ขึ้นเป็น Nightplate แล้วกันนะเป็น item ที่โคตรจะโกงครับโกงมากๆครับ buff อีกสักนิดก็ยังดีครับ Nightplate เป็น item ที่ดีสุดๆครับเป็นเก็บไว้ออกตอนต้นเกมนะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เล่น support นะเล่น tank เล่น support แนะนำให้ออกครับ Nightplate สำคัญมากๆครับแต่แต่ถ้าเป็นคลิกสิทก็คลิกสิกแพนด้าคลิกสิกเอ่อแล้วก็ไออะไรวะตีมี่พวกที่เพิ่งลด cooldown เราก็จะออกเป็นแพทินัมมาแทนนะ อ่าจริงๆผมเล่นทาชิแพทินัมก็ได้ครับแต่เอา Nightplate มาแก้เทลด้วยครับจังหวะนี้เสียเสีย ulti มาครับ จับมาดิโอเคครับผมจะมีโอกาสได้แลกเทลไหมครับอันนี้ถอยมาครับแล้วก็กด execute ครับอันนี้ผมรู้สึกว่ารีบกดไปหน่อยครับอันนี้ยังไงก็ต้องหนีคู่สจวตครับสจวตก็หนีรอดมาได้ครับส่วนม้าก็เข้าไปเก็บงานนะเก็บงานได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวโอ้โหแล้ววีร่าก็ซ้อนสวยครับเกมเกมนี้มันไหลยังวะสิบแปดแล้วเนี่ยห้าห้านาทีสิบสี่ตัวกูจะบ้าแม่งฆ่าอย่างเดียวอ่ะโคตรมันอ่ะ <laughs> นะผู้ชมแต่ผมบอกเลยว่าผม spoil ไว้แล้วกันช่วงหลังแม่งบอกเลยยังตึง <laughs> อยู่ๆมันก็ตึงครับสงสัยว่าเอ่อคือตัวพวกผมมันไม่ต้องใช้คือตัวฝั่งเราเนี่ยไม่ต้องใช้ไอ item สักเท่าไหร่ครับ เช่นม้าเนี่ยม้าผมเคยเอาม้าไป support นะครับคือไม่มี item สักมี item แค่ไอหินโรมอ่ะมันโคตรแรงเลยครับม้านี่จัดมาดีโอ้โหได้ ได้ได้เลเตอร์มาครับจังหวะนี้ผมอาจจะไม่รอดแล้วก็สไลด์ออกมาครับผมถ้าเป็นมาหลอดนี่ตายไปแล้วนะโอ้โห ผมนี่โคตรรักทาชิเลยว่ะตัวตัวแม่งอย่างโกง <laughs> ถูกใจเลยครับอ่าอันนี้ก็มาเก็บเลือดหลังป้อมเล็กน้อยนะ อ่าอ่าแล้วก็พิมพ์เตือนเพื่อนไปครับว่าบนนะอาร์ดิวินน่าจะได้เป็นบนนะ ก็บนแตกเรียบร้อยครับแต่อย่างน้อยผมก็มาขอเอาเงินสักหน่อยละกันเพราะยังไงก็ไม่มีคนมาเคลียร์อยู่แล้วนะ เฮ้ยจังหวะนี้ เออเออเล่าเริ่มเริ่มได้เข้าไปครับ จังจังหวะนี้มีมีอ่ามีสจวตครับที่ที่น่าจะตายครับเดี๋ยวสจอสกอร์สจวตมันแปลกๆนะครับ รู้สึกว่าสกอร์มันค่อนข้างจะน่าสนใจโอ้โหแล้วแล้วพุ่งใส่ทำไมอ่ะมันคิดว่ามีอมตะเหรอ โอ้โหอดูอินมึงแรงโคตรนี่แล้วก็ ulti อีกรอบครับโอ้โหแม่งมึงแค่ทาชิเหรอวะผมผมบอกไปครับว่าทาชิแก้อาดูอินนะโอเคผมก็ขึ้นเป็นกันเวทเล็กสองชิ้นแล้วก็ออกออกตามสูตรนี้ได้ครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับแล้วก็ warp กลับฐานไปนะ อันนี้ก็เป็น Nightplate นะ อันนี้ก็ขึ้นเป็นสะท้อนเลยนะสะท้อนจะคุ้มกว่านะเรื่องเกาะเยอะกว่า Nightplate เนี่ยได้เกาะ สองร้อยสิบ เลยนะ ถือว่าสูงมากๆเลยนะสำหรับไอเทมชิ้นที่สองนะ เป็นไอเทมที่สำคัญมากๆครับสำหรับ roam โอ้โห และบีแจนพุ่งเข้ามาแบบนี้ไม่น่ารอดนะผม รอดยากครับ นี่ปาดไปครับ แล้วก็สไลด์กลับมานะครับ เทลยังไม่มีไอเทมยังไม่เป็นอันตรายขนาดนั้นนะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างพึ่งไอเทมพอสมควร อันนี้ผมก็เคลียร์เคลียร์ creep ไปครับ อันนี้ก็พยายามหาเซตของเซตของ โอ้โห แล้วสจวตโดดไปอย่างสวยครับ จังหวะนี้ผมก็ซ้อนตามครับ ยังยังไงก็ต้องเล่นตามอยู่แล้ว โอ้โหโดนล็อกครับท่านผู้ชม ปาดไปครับ ยังไงก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดออกมานะ โอ้โห แล้วแม่งโดนล็อกแล้วเลือดเหลือนิดเดียวอ่ะ อันนี้ถ้าถ้ามาผู้เอ่อ skill สองโดนก็น่าจะ อันนี้สวิตช์เป็นฮิวครับ ก็ก็เพื่อเอามาเล่นนะครับ รู้สึกว่ามันมันแปดนาทีแล้ว มันเริ่มแหม่งๆแล้วครับ เทลแม่งเริ่มแรงแล้วนะผู้ชมผมเพิ่งบ่นไปว่ามันเบานะ แต่จริงๆเทลมันแรงประมาณแปดนาทีนะแปดนาทีก็ประมาณประมาณกลางเกมได้นะ เฮ้ย ผมต้องสวิตช์เป็นฮิวนะ เนื่องจาก เนื่องจากมันจะมีโอกาสแพ้นะ ไอเปิดตา เราเราต้องเล่นตามสถานการณ์นะ ปรับตามสถานการณ์นะ ไอเทมไอเทมชิ้นเดียวไม่สามารถครอบคลุมจักรวาลได้นะ ขนาดฟอร์เรนยังมีตัวแพ้เลย อันนี้ผมโดดเข้าไปปุ๊บ execute ได้ ได้ได้อาดูอินมาครับแล้วแล้วมันจะพุ่งเข้าไปทำไมวะ โอ้โห ไปหมดเลยครับท่านผู้ชมไปหมดแผงครับ ตายหมดแผงครับ จังหวะนี้น่าจะทำให้มันได้เงินเยอะมากๆครับ แล้วก็ตีตื้นมาเป็น ยี่สิบต่อสิบ ครับ โอ้โห แล้วบัตเตอร์ไฟออกดิมิเชอร์ชิ้นสามว่ะ ค่อนข้างน่าสนใจอาดูอินก็ขึ้นได้นิดๆหน่อยๆบีแจนขึ้นเป็นไออะไรวะ Spear of Longinus ส่วนอเลเตอร์ขึ้นเป็นไออะไรวะ ผมนึกผมนึกไอเทมไม่ออกอาอ๋ออาโกนี่ครับ โอ้โห ฝั่งมันเริ่มขึ้นไอเทมเยอะแล้วนะ ผมยังขึ้นไอเทมไม่เต็มเลยนะ การการเอาของวันนี้มันมีข้อเสียอยู่นะครับ คือมันจะเปลืองตังค์นะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ว่าการขึ้นของชิ้นเต็มดีกว่าก็ขึ้นของชิ้นเต็มน่าน่าจะดีที่สุดนะครับ อันนี้มีอาการกระตุกเล็กน้อยครับ ต้องทำการตัดออกไปนะ เพื่อให้คลิปมันกระชับมากขึ้น จังหวะนี้โดดโดดใส่ไปครับ โอ้โห โดนล็อก ยังไงก็ตายว่ะจังหวะนี้ผมนี่หูยังมีโดดยังมีรอดไหมโอ้โห จังหวะนี้แล้วกดฮิวครับโชคดีที่เอาฮิวมานะ ถ้าเอาถ้าไม่เอาฮิวมาน่าจะไม่รอดนะผม ถ้าโดดโดนเทลผมว่าเทลตายว่ะ แล้วได้สะท้อนมาแล้ว แล้วยังไงต้องแก้เทลครับขึ้นเป็น Shield of Frost มาเลยครับ ถ้า พอเทลแม่งเริ่มแรงแล้ว เฮ้ยมันคริมันคริแค่สองไอ้ดาบคริแล้วก็Slip Sting ครับ แล้วก็ไอไอเทมตีไวครับ มันแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ เทลผมคิดว่าต่อไปน่าจะขึ้นเป็น Broken Spear นะ โอ้โห เป็นตัวที่เป็น carry ที่โคตรแรงเลยนะผู้ชมรับไม่ไหวครับ แล้วก็ฝั่งนั้นไปเคลียร์บนนะครับ อ่า ผมก็จะขึ้นเป็นไออะไรดีวะ อ๋อ Shield of Frost ลืมครับ ผมว่าผมต้องตัดเริ่มตัดบ้างแล้ว และเริ่มเหนื่อยแล้วนะผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับ เราทำคลิป โอ้โห แล้วแล้วมัวแต่เปิดของมาดีเทล แล้วเทลเสีย flicker ไปครับ แล้วหายหมดแผงว่ะนะผู้ชมแต่แต่อย่างน้อยก็ได้คืนมานะ ก็ก็ trade ๆกันไปครับ แล้วแล้วมันหายไปไหนอีกสาม สามสองแลกสามครับ ถามว่าคุ้มไหมผมว่าไม่คุ้มนะแค carry ฝั่งมันยังอยู่ครับ carry ฝั่งมันฟรีมากๆครับไม่ค่อยมีใครเข้าถึงระยะผมก็เข้าไปไม่ถึงครับต่อให้เข้าถึง damage ก็ไม่พอนะ เฮ้ยแล้วบีแจนโยนโยนแย้มาใส่ครับคนขี่แย้มันอันตรายจริงๆว่ะท่านผู้ชม ผมผมผมชอบเล่นมากๆเลยตอนตอนตอนไปเล่น offlane ผมก็ไปเล่นมาห้าตำแหน่งแล้วนะ และแล้วก็พบว่าตำแหน่ง support เป็นตำแหน่งที่ผมคิดว่าน่าจะเล่นดีที่สุดละเพราะตำแหน่งอื่นก็กระจอกเกินนะครับส่วน carry ก็คิดว่าน่าจะ win rate สูงสูงสูงสุดละเพราะผมเล่น carry ค่อนข้างจะชนะบ่อยนะก็เจอ roam ดีบ้างนะครับเจอ roam แย่บ้างครับแล้วแต่ตาแต่ แต่ผมบอกเลยเอ่อยอนเป็นตัวกากครับอย่าหาเล่นนะแล้วอเลเตอร์น่าจะเสีย flicker นะปาดไปปุ๊บเบาโพดโดนทางๆนะนี่ อาดูอินค่อนข้างหนานะสจวตสจวตจะจะจะยิงตัวแทงยากนะเป็น carry ที่ตก meta นะนับว่าตก meta แล้วกันไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะโอ้โหมาดิอาดูอินมาดิอันนี้รอรอแต่ ulti ครับ ถ้าถ้ามันเข้ามาก็น่าจะหายหมดแผงแล้วสจวตดูดูเข้าไปครับม้าม้าถ้าเนี่ยถ้าผมเข้าซ้อนยังไงผมก็ตายนะ เข้าเข้าไปโดนล็อกครับแลกแลกอาดูอินมาได้ไม่ค่อยคุ้มนะป่าแลกซับเออเราทำการควบคุมสามครับโอ้โหจังหวะนี้ผมช่วยใครไม่ได้วะมาดิมาดิบัตเตอร์ไฟมามาดิมาดิสู้กับกูในป้อมเหรอ ถ้าถ้าผมสไลด์ไปเอาเทล ผมคิดว่าน่าจะไม่รอดนะ อ่าเพราะเลือดผมน้อยเกินนะโอ้โหแล้วเทลมาจังหวะนี้จะตายไหมโอ้โหถ้าโดนอีกนิดเดียวผมตายแน่ อ่ากลับฐานเลยดีกว่าครับไม่ต้องกดฮิวนะเปลือง ก็เก็บไว้ฮิวให้เพื่อนดีกว่าอันนี้ขึ้นเป็นไกอานะเนื่องจากอเลเตอร์มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ อ่า ก็ดูจาก item แล้วก็ไม่น่าไม่น่าจะแรงเท่าไหร่นะอเลเตอร์อเลเตอร์ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ build สาย damage ส่วนใหญ่จะเป็น build build ล็อกต่อเนื่องนะ อ่าก็ผมก็เลยเอาเป็นชิวออฟร้อนมาอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแหวนแหวนอินไออะไรวะจำชื่อแหวนไม่ได้มันชื่อยาวนะ item อาร์ วี ค่อนข้างเยอะเนาะ อ่าบางครั้งมันก็จำไม่ได้ครับสมองไม่ค่อยดีเนาะ ความจำไปหมดแล้วโอ้โหแล้ววีล่าจะไปล้วงเทลแต่ตายนะจังหวะนี้เทลหมด item เลยหนีแล้วปาดไปโอ้โหไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชมอ่าเออเราเก็บงานต่อมาดูซิว่าเขาจะเก็บงานได้ไหมครับปาดโอ้โห ไม่ได้เทลอ่ะ ไม่ไหวจริงว่ะท่านผู้ชม damage damage ขาดไปนิดนะ ผมไม่มี ulti ถ้ามี ulti ผมก็ซ้อนเออร์แน่นอนนะครับผมอ่า ulti ก็ติด cooldown นะผมไม่ได้เล่น build build โล cooldown นะ เล่นเป็น build อะไรวะไอ้ build tank นะ ผมมีลด cooldown จากโพเวสหกเปอร์เซ็นต์เอง ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว เทลแม่ง item จะครบแล้วเหรอวะโอ้โหกูจะบ้าตาย ขนาดขนาดสกอร์นำยี่สิบเก้าต่อยี่สิบนั่นนี่ทำไมเกมมันตึงจังวะ แล้วฝั่งนั้นได้ dark ว่ะโอ้โห ตึงตึงจัดๆนะครับรู้สึกแปลกๆแล้วนะครับถ้า ถ้าเอ่อเอ่อถ้าแบบม้วนเดียวจบคือจะชนะง่ายครับแต่ถ้าพอ late game มาก็สู้เทลยากพอสมควรนะโอ้โหดูดูดูสจวตพุ่งเข้าไปอันนี้ผมเข้ามารับ damage ทำไมวะอันนี้ผมเดินอ้อมแบบกล้าหาญชาญชัยไปครับแล้วม้าแลกเทลมาได้ค่อนข้างสวยครับมาดิอาดวินไปไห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 นได้นะได้นะได้นะปึ๊บสไลด์ไปครับ จังหวะนี้เรารอแค่ ulti ครับ อ่า ถ้าถ้าไม่มี ulti ก็ค่อนข้างยากครับในการเก็บสี่ stack ยกเว้นคนเล่นช่ำๆแล้วจังหวะนี้ผมสไลด์ไปปึ๊บ แล้วแล้วเอ่อแล้วก็กดฮิวให้ execute แล้วปาดมา โอ้โหแล้วเหลือแต่วีล่าท่านผู้ชมเป็นไปได้วะ โอ้โหตายยาวครับฝั่งนั้นก็ตายยาวครับผมว่าตัดเลยดีกว่านะเนื่องจากช่วงนี้มัน ตายตายทั้งคู่ครับสจวตก็เกิดมามีแค่เคลียร์ creep เท่านั้นเอง อ่าผมก็ขึ้นเป็น Dimisher เลยละกันนะครับผม อ่านี่ผมก็พยายามหา item ว่าไหนดีอันไหนไม่ดี ผมว่าทาชิมันเหมาะกับ Dimisher นะ เดี๋ยว มีมีคนเคยสอนเทคนิคแบบกด Dimisher แบบสลับกด Dimisher คือผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่าอันนี้ขึ้นเป็นอ่าตัดเลือดไปก่อนแล้วกันนะ อ่าตอนตอนตอนนั้นผมคิดว่าขึ้นตัดเลือดดีกว่านะ แต่แต่ก็คิดไปคิดมาเออ Dimisher ดีไหมว่าสสรุปกูก็ไม่ได้ตัดนะเออช่างแม่งครับ อ่าก็ดูให้มันจุจุจุใจไปเลยครับคลิปยาวครับยี่สิบกว่านาทีครับดูดูให้แม่งอ้วกไปเลยครับ อ่าสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูมาถึงจุดนี้ครับท่านผู้ชมนี้สมาธิยอดเยี่ยมนะ อ่าก็ถึงแม้กูจะพูดไปเรื่อยก็เหอะโอ้โหเข้าไปจังหวะนั้น เทลเทลเสียก็เกิดนะ นี่โดดเข้าไปครับแต่โดนล็อกตายแน่กูกูตายแน่เออเข้าไปรับล็อกครับมามาเข้าเล่นต่อสวยครับแลกเทลมาได้ครับฝั่งมันน่าจะตี dark ลำบากฝั่งผมเหลือสองครับ ฝั่งมันตายไปสามนะโอ้โหแล้วอาดูอินแม่งแม่งไล่แม่งไล่อย่างดุครับอาดูอิน late game นี่โคตรหนาเลยถ้า มันมันชนะสจวตได้ครับสจวตจะว่าแรงก็ ก็ก็ไม่ขนาดนั้นนะ แล้วแล้วมันไม่มีคนไปเคลียร์ creep ล่างวะผมมั่นใจครับเลนล่างแตกแน่นอนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหหามเงยกูก็อีกสิบสี่วิแล้วเพื่อนไม่มีใครเคลียร์เลนล่างเลยครับโอ้โหอันนี้มีอาการง่วงนอนเล็กๆน้อยๆครับ อ่าแต่ไม่เป็นไร อ่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะ พูดพูดย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยน้ำลายเปียกน้ำลายแฉะหมดแล้วแล้วแล้วมันไปทักแล้วมันไปลดเลือดกับบัตเตอร์ไฟทำบรื้อ โอ้โหค่อนข้างแย่ครับแย่มากๆครับวีล่า วีล่าอยู่อยู่แถว L ซ้ายนะอันนี้ผมก็ลงมาเคลียร์ creep ครับเนื่องจากไม่มีคนมาเคลียร์เลยนะโอ้โหแล้ววีล่ามันแหลมเกินไปตายอีกแล้วท่านผู้ชม นี่แหละสาเหตุที่ทำให้เกมมันเล่นยากนะขนาดสกอร์นำขนาดนี้แล้วแม่งรู้สึกเล่นยากยากจัดๆนะวีล่าแม่งแหลมจัดอะแหลมเฟี้ยวอะแหลมแหลมยิ่งกว่าไม้ลูกชิ้นนะยิ่งกว่าไม้เสียบลูกชิ้นอันนี้หิวให้ม้าไปโอ้โหจังหวะนี้ execute ปาดอะปื๊ดและยังไงก็ต้องตัดตัดทิวครับตัดตัว damage หลักครับโอ้โห skill สองมาไม่ทันว่ะถ้ามาทันน่าจะรอดบัตเตอร์ไฟนะ ดูกันว่าเออเราปะทะบัตเตอร์ไฟจะรอดไหมไม่รอดว่ะโดนอาดูอินนะเฮ้ยไม่โดนว่ะนึกว่าไม่รอดแล้วอันนี้จูกับอาดูอินนะอาดูอินแม่งมึงไล่ดูเกินมึง sup จริงไหมเนี่ยก็ตัวมันก็ตัว sup ครับผมคิดว่าอาดูอินโคตรโหดเลยนะสำหรับผมเป็นตัวที่เป็น main main ของผมเลยอะแบบ main แบบ main เลย ชอบชอบมากครับอาดูอิน patch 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 ก่อนๆมันโคตรโกงครับอันนี้วีล่า stun ไปแต่อาดูอินกด ulti ล้างซีซีเฮ้ยท่านผู้ชมแม่งโคตรดู ดูจานนะอาดูอินออกเป็นไอ ไอ เกาะไฟแล้วก็ไกอาแล้วก็ชิวออฟรอนนะก็เกาะไฟไกอาไกอากันวีล่าเหรอวะค่อนข้างน่าสนใจนะผมว่าเอาเป็นอันนั้นดีกว่าเอาเป็นทอยแต่ไกอาก็เป็น combo ที่ดีครับสำหรับออกกับอาดูอินนะ อันนี้ผมก็รอดิมิเชอร์ครับถ้าได้มีถ้าได้ดิมิเชอร์มาก็น่าจะทำให้ผมเล่นได้สะดวกมากขึ้นนะก็มีกดกดแล้วลด damage ได้นะดาบดิมิเชอร์เป็นของดีทีเดียวครับเหมาะสำหรับ offlane แทบจะทุกตัวเลยครับน่าจะยกเว้นแค่เรียวมะแหละเรียวมะกดกดไปก็ไร้ค่าครับ มันมันมันขึ้นอยู่กับการหลบ skill นะ เรียวมะอันนี้ก็เซตไว้ครับแล้วก็เตรียมกดขายสวิตช์เป็นก่อเกิดนะ โอ้ยเนาะกูคิดว่าตัวเองมันมือเร็วมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็กดแล้วก็กดเคียวไว้ครับเผื่อเผื่อเผื่อไว้นะแต่แต่เงินแค่นี้น่าจะสวิตช์ไม่ได้นะ อันนี้ผมลักไก่ตี dark ครับ อ่ารอรออาดูอินมาครับอันนี้พุ่งผิดนะ อ่าได้ได้ได้อาดูอินไหมครับไม่ได้ว่ะยังไงก็ต้องกด กดดิมิเชอร์แล้วโดดใส่ครับ นี่ปาดปาดไปครับโอ้โหแล้วหายหมดว่ะท่านผู้ชมค่อนข้างน่าเสียดาย นี่แล้วได้บัตเตอร์ไฟมาแล้วเหลือเลือดแค่นี้ผมขายดิมิเชอร์ครับแล้วก็จะสวิตช์เป็นก่อเกิดนะไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า อันนี้ก็กดฮิวให้สจวตไปครับ เพื่อเพื่อให้เล่นต่อได้ครับจะได้ไม่ต้องกลับฐานเนาะแล้วแล้วก็กดฮิวให้วีร่าไปเนาะ คือผมว่า item heal โกงสุดละสำหรับผมนะแผ่นนี้ item ล้างค่อนข้างจะกระจอกนะอยากให้ buff มาเพิ่มมากๆเลยนี่ก็เดินหาเทลกับคีร่านะเออเราบอกว่าให้อ่าให้ช่วยตี dark ครับและแล้วก็บอกว่าให้โฟกัส creep แทนนะเพราะเพราะตี dark ยังไงก็ไม่ทันนะ อ่าแต่แต่ผมว่าเป็นไม่ได้นะสจวตก็ค่อนข้างจะดีจะมี damage แล้ววีร่ามันไปตายอีกแล้วผมว่าตัวผมว่าตัวแจกเงินผมว่าทีมเรามามาจากวีร่าแน่ๆสาเหตุที่มันแบบสู้ได้ครับโอ้โหสี่สิบห้าต่อสามสิบสี่เลยเหรอวะแม่งเกินไปครับอันนี้ลักไก่ตีดังครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าอันนี้บีเจนมาอันนี้ ulti ยัดใส่ครับแต่ผมช่วยสจวตไม่ได้ว่ะ โอ้โหบีเจนโคตรแรงไม่รอดว่ะท่านผู้ชม แต่แต่ม้าน่าจะมาเก็บงานให้ผมนะ และ มาแลกกับอเลเตอร์เรียบร้อยครับม้าไม่น่าจะรอดนะจังหวะนี้ตายอย่างแน่นอนนะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยม้ามีก่อเกิดมีลุ้นว่ะแต่ยังไงก็ตายนะแล้วเทลมาเลนล่างครับดีนะดีนะเออเล่าไหวตัวทันนะยังมากันยังมากันป้อมทันนะ ทีมเอ้ยโอ้โหเออเล่าบ่นแล้วเออเล่าวันนี้เขาเล่นโคตรแบกเลยครับแต่แต่แต่ผมคิดว่าเล่นดีจัดๆนะปึ๊บ เคลียร์คีครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผมเกือบแพ้ครับไม่รู้แพ้ได้ยังไงอะสกอร์ไม่โคตรจะนำครับเออเล่านี่เล่นโคตรพริ้วเล่นโคตรโหดเลยท่านผู้ชม โอ้โหแล้ววีล่า stun ได้เทลมานะเทลก็เสียไปก่อเกิดหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่มั่นใจนะ แล้วก็บอกบอกเพื่อนว่าใกล้ใกล้เกิดแล้วแล้ว creep สามตัวน่าจะเอา dark ไม่อยู่ครับแล้วแล้วดูเออเออร์รมาเล่น โอ้โหเล่นดีจัดๆนะถ้าไม่มีเออร์รน่าจะแพ้ไปแล้วหลายจังหวะ แล้วแล้วทำไมมันเสียเปรียบได้ขนาดนี้ครับนี่ครับผลของการไม่เคลียร์ creep นะทีมผมจะจะสังเกตได้ว่าไม่ค่อยจะเคลียร์ creep ดันเลนเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยจะรวมกันเท่าไหร่ครับโอ้โหเสียเป็น dark ว่ะมาดูโอ้โหมาดูซิว่ากูจะรอดไหมนะแล้วก็เอาแล้วก็เอาดีมิเชอร์มาต่อนะครับ อ่าดีดีมิเชอร์มีประโยชน์มากๆเลยนะ จริงจริงอ่าจริงๆอ่ะผมผมผมสวิตช์เคียวกับก่อเกิดพอได้อยู่แต่ผมไม่ค่อยจะทำบ่อยมากนะครับมือไม่ได้ไวขนาดนั้นนะค่อนข้างจะช้าเลยทีเดียว ไอ้กูละเบื่อเล่นเกมแล้วแล้วไม่เก่งเลิกเล่นเลิกเล่นดีไหมเนี่ยแต่ผมก็อยากอยากทำ YouTube ครับท่านผู้ชมสามารถแนะนำคอนเทนต์มาได้นะ แบบอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนก็ผมก็ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วอ่าได้ก่อเกิดมาจริงๆผมควรเปลี่ยนเป็นดิมิเชอร์ครับจะดีกว่านะแล้วก็เอาเป็นไอ้เคียวมาเผื่อเผื่อเมื่อกี้ตายต่อครับแล้วเก็บหมดว่ะท่านผู้ชมโอ้โหเกินเกินไปครับชนะแล้วครับ โอ้โห ดีมิเชอร์ไอ้ก่อเกิดนี่โคตรมีประโยชน์เลยครับ คือคือเกม L ทำไม่ได้นะขาย ขายของแล้วแล้วแบบสวิตช์กันตรงกันตายนี่เกม L ทำไม่ได้แต่แต่ อาร์ วี ทำได้ครับมันมันเรียกว่าการทำอันนี้ว่าอะไรเอาเพย์ปะคิดว่าน่าจะใช่อ้าวโห Arduin Execute ผมก็เล่นบ่อยนะ Execute รอปาดนะครับผมคิดว่ากดปาดไวเกินนะ ถ้าถ้ากดปาดช้ากว่านี้นิดหนึ่งก็น่าจะได้อาดูอินละ อ่าได้มาดิจบเกมครับผมก็เกมนี้ก็สุดมันนะจบไปด้วยสกอร์ห้าสิบสี่ต่อสามสิบเก้าโอ้โหมันจริงๆว่ะท่านผู้ชมเกมนี้ยอมรับเลยมันมากๆก็ victory นะครับผมโอ้โหดีใจจัดเฮ้ยไม่มีทาชิกูกูจะไปหาดาวจากไหนวะเนี่ยผมก็ยังอยู่ติดติดกับ rank คอมอยู่ดีนะเนื่องจากเอ่อติดเล่นเกินนะไม่ได้เล่นตัวแบบถนัดสักเท่าไหร่แล้วก็ไปเล่นนอกตำแหน่งเล่นนู่นนี่นั่นนะ ก็คลิปนี้ก็เป็นอย่างไรบ้างครับสนุกไหมครับ ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งดาว เออเราได้ เอ็ม วี พี ครับอันนี้ไม่แปลกใจโคตรแบกเลย โอ้ย งั้นคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม bye ครับ see you again later มาดูคลิปกูด้วยล่ะกูหมดไฟแล้ว